และนี่คือนะฮะเมนูที่ปีนี้จะมียอดขาย100 ล้านในช่วงจะไปถึง100
ค่ะ
ล้านของเราต้องขอบอกเลยครับเมนู100 ล้านนี่กลิ่นหอมจริงๆครับ
ค่ะ
หอมมากเลยเมื่อกี้หอมมาตั้งแต่หน้ากองถ่ายแล้วพี่
<laughs> มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ไตปลานะคะไตปลาเนี่ยสามารถกินกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยคือเปิดฝาแล้วก็กินได้เลยกินกับ
เปิดฝากินผักเลยถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะหรือกินกับไก่เจียวไก่ลวกปลาทอดเนื้ออะไรก็ได้หมดแล้วสามารถทำเป็นน้ำผัดเครื่องแกงคือสารพัดเมนูเลย
แกะออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้
ค่ะ
น้ำลายไหลไหมอุ้ยมีนี่ด้วยมีอะไรอ่ะ
มีปลาซาบะแล้วก็เม็ดหัวกรกภาษากลางว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดหัวกรอกหรือว่าเม็ดยารวงภาษาใต้
เม็ดหัวเกาะ
หัวกรอก
ครับ
หัวเกาะหรือเม็ด
มะม่วงหิมพานต์
อ๋อคืออันนี้กินเปล่าๆได้
มะม่วงหิมพานต์ ค่ะ ค่ะกินกับข้าวสวย
กิน
แล้วกิน
เปล่าๆ
ข้าวสวยกินไข่เจียว
อะไรได้อีกฮะ
ก็ทำน้ำแกงได้จะเป็นขนมจีนก็ได้
ได้เลย
อะไรฮะ
อันนี้คือปัดเครื่องแกงไตปลาค่ะกุ้งได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือเอาแกงไตปลาไปลงกระทะผัดกับพวกนี้ได้คือใส่แค่นี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ คือใส่แค่นี้ก็คือคนทำกับข้าวไม่เป็น
อ๋อ
ทำได้หมดเลยก็คือมันอร่อย
แล้วแกงล่ะ แกงล่ะ
เหมือนกันค่ะใส่แต่อันนี้กับน้ำค่ะแล้วเติมผัก
ต้องใส่อะไรบ้าง ใส่อันนี้แล้วเติมน้ำเปล่าแค่นี้
และผักค่ะ
ครับ
อ๋อผัก
ใช่ค่ะ
ก็จบเลยก็เป็นแกงเลยพี่ก้อง
เหมือนพี่ทำกับข้าวไม่เป็นพี่กินได้เลยเนี่ยใส่แบบนี้ไม่ต้องปรุงอะไรค่ะ
กี่บาท
120 บาทค่ะ
120 บาทร่อยไหม
ค่ะ ร้อยหมากค่ะ
มีอะไรอยู่ในนี้บ้าง
มีปลาซาบะค่ะคือคัดอย่างดีพี่ปลาซาบะของเราต้องสดดิกๆสดดิกๆก็คือสดสดมากสดมากที่สุดก็เครื่องแกงเนี่ยคัดอย่างดีวัตถุดิบจากพื้นบ้านท้องถิ่นหมดเลยค่ะ
หมายถึง ผมเตรียมมาอย่างดีแล้วผมเตรียมข้าวเปล่ามาอย่างดีกินยังไงนะ
ก็คือพี่ลองชิมอันนี้ก่อนกับข้าวเปล่า อร่อยไหม อร่อยไหม
อืม
ไม่คาวนะคะแต่ปลาเราไม่คาวไม่เหม็นหอมมาก
หอม
แล้วอันนี้คือไม่ต้องใส่สารกันบูด
ไม่มีค่ะ
อ๋อเก็บได้กี่วันนะ
ก็คือในตู้เย็น45 วันแต่ว่าถ้าตั้งแบบนี้ปกติข้างนอกเนี่ย7
หรอ
ถึง 10 วันค่ะ
7 วันส่งได้ทั่ว้ประเทศ
โอ
ค่ะทั่วประเทศ
นี่ไงมีซีลอย่างดีเลย
แกะเลยแกะเลย
ค่ะ
นะฮะ แกะเลย
คือมีโรงงานมาตรฐาน
โอ้แกะง่ายพี่ก้อง
มีอย.มีฮาลาลอิสลามทานได้
อ
อ๋ออิสลามทำได้
ืมแต่ว่าผมอะแปลกใจทึ่งเหมือนกันที่ว่าเขาสามารถเอาของที่เป็นของพื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ของเขาใช่ไหมขึ้นมาทำได้โดยที่ขายดีกับคนอีสานคนเหนือคนภาคกลาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ขายดีด้วย
มันถูกปากทุกจังหวัดเลยค่ะ
อ๋อคนไทยชอบทานแซ่บๆเนาะอ่ะอันนี้คือไตปลาคั่วและมีสิ่งนี้คืออะไรครับ
ค่ะ ปลาส้มค่ะ
มันคืออย่างอ่ะ
คือเป็นสูตรแม่เฒ่ารู้จักไหมคะแม่เฒ่า
แม่เท่า
คือทวดอะไรแบบนี้บรรพบุรุษทวดยายอะไรแบบนี้ก็คือสูตรดึกดำบรรพ์สูตรพระเจ้าหอเลียนเทียน
ครับ ฮะ
อือฮึ
<laughs> ก็คือสูตรโบราณการสูตรเก่าคือ
เอาเป็นว่าสูตร
ครับ
ค่ะ
เก่าแก่พี่
อ๋อสูตรเก่าแก่
50 กว่าปีค่ะก็คืออันนี้เป็นกลุ่มแม่บ้านสงขลาทำให้ผลิตให้ค่ะได้มีรายได้ช่วงโควิดเพราะว่าเขากรีดยางเสร็จ
ครับฮะ ครับ
ก็ไม่มีรายได้พอกรีดยางก็เลยมาทำอันนี้ให้
เขาคือปลาอะไรครับ
ปลานวลจันทร์ค่ะ
ปลานวลจันทร์
ค่ะแล้วก็ภาษากลางก็เรียกปลานวลจันทร์ถ้าภาษาใต้ก็เรียกว่าปลากระบอกน้ำจืด
ปลากระบอกน้ำจืด
ค่ะ
อ๋อ
อร่อยตรงไหน
คือมัน มันเหมาะที่จะทำปลาส้มแล้วก็สูตรของเราไม่เหมือนใครเราใส่ข้าวต้มแล้วก็เกลือแล้วก็กระเทียม
เออปีนี้ตั้งใจจะขายกี่ตัวเนี่ย
ตั้งใจจะขายเป็นล้านแพ็คต้องทำให้ได้
อุ้ยงี้ไม่ งี้ต้องไปไม่ไปให้ถึง100 ล้านสิต้องไปให้ถึง200 ล้านเลยครับอ๋อ
ค่ะ 2ตัว
ต้องปรับช่วงรายการแล้วเนาะแล้วคิดว่าไปถึงไหม
ค่ะ ถึงค่ะ
ที่ผ่านมาขายไปกี่ตัวแล้ว
มันขายคู่กันกับไตปลาตัวนี้เราขนาดเราไม่ได้โฆษณาเลยแต่ลูกค้าเอาคู่กับไตปลาตลอดบอกพอซื้อซ้ำแล้วอร่อยอร่อยมากเลยปลาส้มอร่อยมากก็
อ๋อ อ๋อ นี่ยังไม่โฆษณานะเนี่ย
ค่ะไม่ได้โฆษณาเราจะลงโฆษณาแต่ไตปลาตัวนี้คือขายคู่ไปเลย
อ๋อ แต่อร่อยเหมือนกันอ๋อเพราะมันกินคู่กันได้แต่ที่ผมสงสัยแล้วก็แปลกใจก็คือว่าเราอะสามารถปรับธุรกิจปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ทันจากขายครีมขายเสริมอาหารที่บางช่วงโควิดบางคนอาจไม่ต้องการ
ค่ะอร่อย ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรับมาเป็นอาหารพื้นบ้านที่เราเจอคุ้นเคยชินตาเนี่ยทำได้ยังไงอะครับ
ค่ะ คือ ที่ปรับมาเพราะว่าเราต้องการอยู่รอด ต้องการให้พนักงานรอด ต้องการให้ตัวแทนมีรายได้ก็เลยต้องหาวิธีแล้วแหละถ้าอยู่แบบนี้เจ๊งแน่นอนคือเจ๊งตายแน่นอนแล้วก็ไม่ใช่ตายคนเดียวตายกันทั้งครอบครัวพนักงานแล้วก็ตัวแทนตายเรียบค่ะท่านนี่ตายคนเดียวก็เลยต้องพยายามหาสินค้าแล้วก็มาเจอตัวนี้แหละว่ามันใช่เลยเพราะว่ามันเข้ากับโอเป็นคนใต้โออยากนำเสนออะไรที่มันอร่อยจริงแล้วก็พยายามคัดหาวัตถุดิบคือบอกก็เลยว่าต้องเอาที่สดถ้าไม่สดจะไม่ทำเพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้าด่าตามหลังขายของกินมันต้องอร่อยจริงถึงจะอยู่ได้นานและโอก็มั่นใจว่าสินค้าของโอเนี่ยอร่อยมากคือกล้าท้าเลยก็คือสโลแกนก็แรงอยู่เลยว่าไม่ร้อยให้ชีพคือไม่มีใครได้จีบโออะพี่มั่นใจมาก